วันนี้นะคะพลอยจัดรถกระบะช่วงล่างใหม่ Superflex มาให้ในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะคะ กับสภาพรถที่พลอยมีในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะน็อตไม่มีขยับเลย กับคันนี้ค่ะ พิเศษแน่นอนซื้อรถที่นี่จะต้องได้เห็นเล่มจริงนะคะ กับที่ Ploy Premium Car ค่ะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ เสียงเครื่องเดินดีเลยนะคะ นิ่งๆเงียบๆแบบนี้ด้านในไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไหลย้อยนะคะ เครื่องแห้งๆจ้ะใครไม่สำคัญแต่พลอยคือสำคัญมากเลย เหลี่ยมคมๆชัดๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นั่นคือการันตีว่าไม่มีการแกะถอดไขเปิดให้ดูค่ะ นี่ หัวน็อตแก้มข้างด้านซ้ายไม่มีการแกะถอดไขนะคะ เหลี่ยมคมๆสวยๆเลย และจุดนี้นะคะก็เป็นจุดสติกเกอร์นะคะ ที่ติดรถออกมาตั้งแต่ป้ายแดงยังใสๆสวยๆอยู่เลยค่ะตรงหม้อตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำยา coolant เห็นไหมคะ สียังสวยสดอยู่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้ก้านแม็กลงล้อมาให้ใหม่สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยางได้ยางใหม่ซึ่งพลอยเปลี่ยนให้นะเม็ดเมคอาร์ตขอบประตูค่ะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีผิวบางเดิมไม่มีการทำสีและบอกทุกคลิปเลยว่าไม่ควรจะทำสีให้ดูกันที่ภายในก่อนนะคะ เป็นเบาะผ้าสไตล์เดิมตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลย และซึ่งใหม่มาก ในรถก็ยังเป็นกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็จุดนี้นะคะเป็นตัว Prerunner นะคะนั่นคือเป็นตัวยกสูงแล้วก็นี่จุดขายของคันนี้คือ Superflex นะคะก็คือช่วงล่างของเขาที่จะนุ่มกว่าคันอื่น นุ่มในที่นี้คือไม่ได้นุ่มแบบเวียนหัวนุ่มย้วยนุ่มโยนไม่ใช่นะคะ นุ่มแบบดีแล้วก็แข็งแรงบรรทุกได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Ploy Premium Car เช่นเคยนะคะ แน่นอนว่าเจอกับพลอยก็ต้องเจอกับรถสวยๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของพลอยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆที่พลอยได้นำมารีวิวค่ะ วันนี้นะคะพลอยจัดรถกระบะช่วงล่างใหม่ Superflex มาให้ในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะคะ กับสภาพรถที่พลอยมีในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะน็อตไม่มีขยับเลย กับคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo ค่ะ เป็นตัว 2.4 Entry Superflex 4 ประตู Prerunner นะคะ เป็นรถปี 2021 แน่นอนค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เลขไมล์ของคันนี้เพียงแค่ 101,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ และราคาที่พลอยจะเปิดขายเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับคันนี้และได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหายากแน่นอนน็อตไม่ขยับด้วยกับกระบะ จะเอาไปใช้งานหรือใช้กับครอบครัวคุ้มแน่นอนในราคานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับด้านหน้าเลยตัวนี้นะคะ จะได้เป็นหน้าหมูป่า ดูกับกระจังด้านหน้าเลยนะคะ เป็นโลโก้โตโยต้าโดดเด่นแบบนี้ และชั้นๆของเขาเนี่ยคือจะใหญ่โตดุดันมากนะคะ เพิ่มความหล่อให้ด้วยในหน้า Minor Change นี้เนาะและไฟค่ะจะได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ หลอดไฟด้านในใสๆเลยค่ะ โคมไฟไม่มีแตกไม่มีเหลืองนะคะ เป็นของไฮลักซ์เลย ตรงนี้นะคะจะบ่งบอกถึงความเป็นหน้าหมูป่า คือเขาจะไม่มีไฟตัดหมอกจะเป็นคิ้วสีดำแบบนี้นะคะ ให้ดูช่วงล่างเลยค่ะ ส สวยๆแบบนี้ไม่มีสนิมนะคะ เกาะกันเหล็กกันกระแทกไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลย มากันที่ทางด้านซ้ายนะคะ โคมไฟสวยๆใสๆไม่แตกไม่เหลืองนะคะ โคมใสมาก กับทางด้านนี้คิ้วสีดำก็อยู่ติดดีเหมือนเดิมเลยนะคะ กับทางด้านหน้าบอกเลยว่าสวยหล่อมากๆนะคะ และคันนี้ความพิเศษของเขามาพร้อมกับช่วงล่างที่นุ่มเป็นช่วงล่างใหม่แล้ว กับคันนี้พิเศษแน่นอนซื้อรถที่นี่จะต้องได้เห็นเล่มจริงนะคะ กับที่ Ploy Premium Car ค่ะ เลขทะเบียนของคันนี้นะคะ 7ขอไข่งองู 6341 จังหวัดกรุงเทพนะคะ วันจดทะเบียนของคันนี้นะคะ วันที่ 11 สิงหาคม 2564 ค่ะ เลขทะเบียน 7ขอไข่งองู 6341 นะคะ จังหวัดกรุงเทพ จะได้เป็นยี่ห้อโตโยต้านะคะ แบบ Hilux Revo รุ่นปีคศ 2021 ค่ะ จะได้เป็นสีขาวนะคะ เลขตัวรถลงท้ายด้วย 081 เลขเครื่องยนต์ลงท้ายด้วย 177 นะคะ และจะได้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลจำนวน 4 สูบนะคะ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านั่นคือคันนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีกุญแจให้ 2 ชุดนะคะ จากโตโยต้าเลย ครบๆนะจ๊ะ เหมือนใหม่เลยจ้ะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะคะ จาก Toyota Hilux นะคะ ทั้ง 2 อย่างแบบนี้เลยค่ะ ไปสำคัญเลยเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าห้องเครื่องของพลอยต่อเลยนะคะ บอกเลยว่ากระบะแบบนี้ยังไงก็คุ้มเพราะน็อตไม่ขยับเลย เดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ได้ฟังด้วยจ้ะ นะ มาค่ะ เดี๋ยวพลอยขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ได้ยินได้ฟังกันนะคะ นี่จึงเดียวติด เลยสำหรับคันนี้ เปิดฝากระโปรง นะคะ รถสวยเดิมๆไม่มีการแต่งหรือทำเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นเลยจ้ะ อ่ะ โอ้ย ฝากระโปรงหนักมากพ่อ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ เสียงเครื่องเดินดีเลยนะคะ นิ่งๆเงียบๆแบบนี้ด้านในไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไหลย้อยนะคะ เครื่องแห้งๆจ้ะ ขออนุญาตดับเสียงเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันต่อที่โครงสร้างหลักนะคะ มา ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ช่วงหน้านะคะ โครงสร้างหลักของตัวรถคันนี้เลย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพลอยบอกก่อนว่าพลอยทำอะไรให้บ้างกับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะพลอยมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดนะคะ น้ำมันเครื่อง 10,000 กิโล น้ำมันเกียร์ 30,000 กิโลนะคะ กรองเครื่องกรองโซล่ากรองดีเซลนะคะ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายทำให้ครบจบทุกอย่างแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นบล็อกเครื่อง 2.4 นะคะ ซึ่งจะได้ความประหยัดมากๆ และรหัสเครื่องนะคะจะเป็น 2GD นะคะ ซึ่งให้ความประหยัดมากในตัวนี้นะคะของ Toyota แล้วก็คนใช้เยอะด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยกับโครงสร้างหลักคือสำคัญมากๆพลอยเน้นทุกหัวน็อตเลยนะคะ ใครไม่สำคัญแต่พลอยคือสำคัญมากเลย เหลี่ยมคมๆชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นั่นคือการันตีว่าไม่มีการแกะถอดไข ซอกด้านในเม็ดเมคอาร์ตสวยนะคะ หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขตอกตัว R ลึกๆแบบนี้ด้วยนะคะ และตรงชุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพลาสติกครอบไว้แต่เดี๋ยวพลอยเปิดให้ดูค่ะ นี่หัวน็อตแก้มข้างด้านซ้ายไม่มีการแกะถอดไขนะคะ เหลี่ยมคมๆสวยๆเลย และจุดนี้นะคะก็เป็นจุดสติกเกอร์นะคะ ที่ติดรถออกมาตั้งแต่ป้ายแดงยังใสๆสวยๆอยู่เลยค่ะ แขนคานทางด้านซ้ายนะคะ สีผิวบางเดิมไม่มีการไร้หรือการทำสีค่ะ แล้วก็คานด้านหน้านะคะ จะตอกตัว R ลึกๆแบบนี้ในส่วนของทางด้านซ้าย และให้สังเกตเลยตรงหม้อตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำยาคูลแลนต์เห็นไหมคะ สียังสวยสดอยู่แบบนี้เลยนะคะกระเป๋อน้ำคือไม่มีการชำรุดหรือแตกหรือเสื่อมสภาพเลยนะคะ แขนคานด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีผิวบางเดิมเลยจ้ะตอกตัว L ลึกๆแบบนี้ในส่วนของคานด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะ แขนคานค่ะ ดูสีของแขนคานไม่มีการไร้หรือทำสีนะคะ ด้านนี้ผิวสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยแกะให้ได้ดูด้านนี้ด้วย ปึ้ง นี่ หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหลี่ยมคมๆชัดๆเลย ปิดปึ้งลงไปเดี๋ยวปิดปึ้งให้ ปึ้งนี่สติกเกอร์เหรียญบาทใสๆสวยๆอยู่ดีอยู่เดิมเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะถอดไขทั้ง2ตัวเลยนะคะ เม็ดเมคอาร์ตสวย ซอกด้านในนะคะ เม็ดเมคอาร์ตสวยตอกตัว L ลึกๆแบบนี้ด้วย แผ่นกันความร้อนของฝากระโปรงนะคะ ยังยึดติดอยู่ดีอยู่เดิมนะคะยางกันกระแทกเอยหรือตัวกาบตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะคะ สติกเกอร์เหรียญบาทใสสวยแบบนี้ยังยึดติดอยู่ดีอยู่เดิมนะคะ สติกเกอร์น้ำยาแอร์ก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ สติกเกอร์ใสๆสวยๆอยู่แบบนี้ และที่ฝากระโปรงของ Toyota จะต้องตอกลึกๆแบบนี้ที่ฝากระโปรงด้วยนะคะ นั่นคือการันตีได้เลยว่าฝาเขาเดิมแน่นอน แค่ครึ่งหน้านะคะ ก็หายากแล้วเพราะว่าน็อตไม่ขยับเลยนะคะ
เพจพอลืมให้ดูเพจ
เดี๋ยวพลอยลืมให้ดูเพจมาดูเพจกันก่อนนะคะสำคัญมากเลยคือจุดเพจเนี่ยไม่มีจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ หมุดที่ยึดติดเพจเนี่ยยึดติดอยู่ดีอยู่เดิมเลยนะคะ แผ่นไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ลงปี 2021 เลขถังลงท้ายด้วย 081 นะคะ นี่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะคะ ใหญ่โตอย่างที่บอกไปว่าจะได้ช่วงล่างที่นุ่มนั่นก็คือบอกเลยว่าถึงเราจะได้ความหล่อของหน้าหมูป่าแล้วแต่เรายังได้ความนุ่มนวลของช่วงล่างที่เป็น Superflex นะคะ ซึ่งในตลาดตอนนี้หาไม่มีแน่นอนและราคาที่น้องพลอยทำให้วันนี้คือดีที่สุดด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ภาษีนะคะจะสิ้นสุดวันที่ 11 สิงหาคม 2569 นั่นคือปีหน้าเลยนะจ๊ะกระจกบานหน้าโตโยต้าบานเดิมตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเคลมเลยจ้ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ชุดนี้นะคะจะได้ก้านแม็กลงล้อมาให้ใหม่สวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ยางได้ยางใหม่ซึ่งพลอยเปลี่ยนให้นะสวยๆแบบนี้เลยซีรีส์ยาง 265/60 R18 นะคะจะเป็นยางปี 2025 นะคะเป็นยางกู๊ดลิฟนะคะนี่เห็นไหมดูรอยแต้มสีด้านในนะคะซุ้มซอกสวยๆเลยค่ะเดิมๆเลยจ้ะ แค่นี้คือบอกแล้วว่าแบบ หายากจริงๆและได้ตัวยกสูงด้วยนะคะค่ะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะครอบโครเมียมสวยๆเลยนะเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวรถและไม่แตกด้วยมีไฟตรงด้านนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะได้ฟอนต์จากไฮลักซ์นะคะติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะให้ดูกันที่ก้านบันไดค่ะไม่มีการเปลี่ยนหรืออัปเกรดมาใหม่และให้ดูกันที่ใต้ท้องด้วยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเม็ดเมคอาร์ต ตัวใต้ท้องนะคะเรียงกันสวยๆนะคะไม่ต้องกลัวเลย ตรงด้านนี้ค่ะกระจกลายน้ำบานเดิมตั้งแต่โตโยต้าป้ายแดงซึ่งไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเคลมค่ะซอกประตูด้านในนะคะหัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นประตูบานเดิมตั้งแต่ออกรถป้ายแดงมาเลย เม็ดเมคอาร์ตขอบประตูค่ะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะสีผิวบางเดิมไม่มีการทำสีและบอกทุกคลิปเลยว่าไม่ควรจะทำสีซอกสวยๆแบบนี้หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขนะคะทุกตัวเหลี่ยมคมๆสวยๆและสีผิวคือใสเดิมมากนะคะได้สครับเพจที่เป็นโตโยต้าแบบนี้ด้วยนะคะแผงประตูค่ะเขาจะเป็นเหมือนบุเดินได้ที่เป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปนะคะแล้วก็เป็นสีเทาแบบนี้ตรงนี้นะคะจะได้เป็นบุผ้าซึ่งไม่มีการฉีกขาดหรือไม่มีตำหนิเลยนะคะใส่แก้วน้ำได้ใส่แฟ้มเอกสารได้ดูมุมตะเข็บประตูไม่มีปิซีลเต็มๆเล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปค่ะเดี๋ยวให้ดูกันที่ภายในก่อนนะคะเป็นเบาะผ้าสไตล์เดิมตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยและซึ่งใหม่มากในรถก็ยังเป็นกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ ใครได้ไปคือคุ้มเลย เพราะว่าออกป้ายแดงบอกเลยว่าก็ต้องดาวด้วย และก็ต้องผ่อนสูงด้วย แต่พอมาเป็นมือสองและประหยัดไปหลายแสนเลยจ้ะ อ่ะกระจกนะคะเป็นลายน้ำบานเดิมทั้ง2บานจากโตโยต้านะคะ เดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงเลยค่ะ เปิดมาค่ะ ซอกประตูด้านในนะคะ หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ประตูบานเดิมตั้งแต่ป้ายแดงจ้ะ อ่ะเม็ดเมคอาร์ตขอบประตูค่ะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีผิวบางเดิมไม่มีการทำสี พวกยางไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แผงประตูค่ะสะอาดเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นสีเงินๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนสีดำ piano black นะคะ ซึ่งสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ ไม่มีสกปรกเลยค่ะ ใส่แก้วน้ำได้นะคะ สามารถล็อกเด็กได้ด้วยนะคะ เพราะเป็น4ประตูเนาะ แล้วก็เล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปดูตะเข็บชายประตูนะคะ สวยๆแบบนี้เดี๋ยวพลอยจะขึ้นเจ้ายักษ์คันนี้ให้ดูนะคะ ได้ความหล่อที่ใช้งานได้แบบ จริงจังมากและคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าได้เป็นตัวยกสูงที่ดูใหญ่โตมากๆเลย จับบนจับล่างได้หมดเลยนะคะ ง่ายๆ นี่ เข้าไปเลยจ้ะแมนๆนะคะ จะบอกว่าภายในรถสัมผัสแรกที่รู้สึกได้คือกลิ่นใหม่มาก แล้วเบาะที่พลอยนั่งอยู่คือนั่งไปเหมือนแบบ ยังแข็งตัวอยู่เลยนะคะ ดูเบาะสิคะ เดิมๆตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะคะ ถ้าเกิดเอาพลาสติกมาคลุมเขาไว้อยู่นี่คือรถป้ายแดงชัดๆเลย ดูจากหลังเบาะก่อน ตะเข็บการเดินได้หรือรอยผ้าไม่มีข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้ก็แขวนของได้ นะ แขวนกระเป๋านมลูกได้ค่ะ ดูด้านหลังเบาะตรงนี้ไม่มีหย่อนเลย เหมือนไม่เคยใส่ของเลยนะคะ แล้วก็มองที่ด้านล่างค่ะ ผ้าพรมสักการะสวยๆ มีชุดพรมที่เป็นกันน้ำจากโตโยต้านะคะ ดูร่อง รางเลื่อนเบาะค่ะ ไม่มีสนิมเลยนะคะ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่สวยมากที่เท้าแขนใส่แก้วน้ำได้ และเป็น4ประตูที่มีความกว้างหัวไม่ติด มีมือจับให้ขวาแล้วก็ซ้ายด้วยนะคะ ผ้าหลังคาค่ะ สวยเลยจ้ะคันนี้ ไม่มีตรงไหนไม่คุ้ม 500,000 ได้ขนาดนี้ได้แบบสมาชิกนั่งแบบสบายๆนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ะคำเดียว เข่ายังดีอยู่กระโดดได้นะคะ เห็นไหมให้ดูเลยเนี่ยเขาจะมีความโป่งๆแบบนี้ดูแบบ โป่งล้อที่แบบออกมาจากตัวรถคือสวยมากนะคะ ให้ดูตะเข็บค่ะ ช่วงรอยต่อกระบะเม็ดเมคอาร์ตเรียงสวยเลยนะคะ ไอ้กลัวก้านบันไดอะไรเงี้ยก็คือสวยแบบเดิมๆเลย ให้มองที่แชสซีก่อนค่ะ สวยเลยนะคะ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นก้านแม็กลงล้อใส่มาให้หล่อเรียบร้อย ได้ยางใหม่ด้วยยังไงก็คุ้มจ้ะนี่แล้วก็จุดนี้นะคะเป็นตัว Prerunner นะคะนั่นคือเป็นตัวยกสูงแล้วก็นี่จุดขายของคันนี้คือ Superflex นะคะก็คือช่วงล่างของเขาที่จะนุ่มกว่าคันอื่น นุ่มในที่นี้คือไม่ได้นุ่มแบบเวียนหัวนุ่มย้วยนุ่มโยนไม่ใช่นะคะ นุ่มแบบดีแล้วก็แข็งแรงบรรทุกได้ด้วยนะคะ กับทางด้านท้ายค่ะ ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีแดงเลข 3 เลยจ้ะ นะไม่มีแตกเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าโดดเด่นนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ Hilux นะคะ แล้วก็เป็นตัว Hilux Revo จะต้องมีจุดแดงตรงเลข ต้องมีจุดแดงตรงตัว O ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟทางด้านขวาค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
บอกได้บอกได้ริ้วรอยนิดนึง
แล้วก็ในจุดของไฟนะคะ จะมีริ้วรอยเบียดเบียดนิดนึง แต่ว่าในตัวไฟเนี่ยคือไม่แตกนะคะ ให้ดูกันที่กันชนค่ะบันไดกันชนด้านท้าย ไม่มีการยุบตัวหรือไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูกันที่ใต้ท้องด้วยจ้ะ ในส่วนของช่วงล่างคือบอกเลยว่าสวยสไตล์เดิมไม่มีการดัดแปลงทำท่อใดๆทั้งสิ้นนะคะมาเดี๋ยวเปิดในส่วนของท้ายให้ดูกันที่กระบะ liner นะคะค่ะในส่วนของกระบะ liner จะได้เป็นกระบะ liner จากโตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ และให้ดูตะเข็บด้านท้ายค่ะ ไม่มีปรินะคะ เม็ดเมคอาร์ตสวยตะเข็บไม่แตกจะตอก 4L ลึกๆแบบนี้นะคะสำหรับด้านท้ายฝั่งซ้ายนะคะ เม็ดเมคอาร์ตเรียงสวยนะคะ แล้วก็ซีลค่ะ ฝาท้ายเล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะคะ ซีลเดิมๆท้ายเดิมจ้ะตะเข็บข้างด้านขวานะคะ ไม่มีปริเม็ดเมคอาร์ตเรียงสวยเลยนะคะ สีผิวบางเดิม ตอก 4R ลึกๆแบบนี้เม็ดเมคอาร์ตอยู่ครบ ตะเข็บไม่ปรินะคะ ท้ายเดิมแน่นอนจ้ะสำหรับคันนี้ ให้ดูตะเข็บซีนะคะ เล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปค่ะ ตะเข็บสวยๆเลย เวลาปิดไปก็ เป็นตัวยกสูงที่เนี่ยดูจากที่พอยืนนะคะ เป็นตัวยกสูงที่ดูแบบยักษ์มากๆ ยักษ์ใหญ่นะคะ ให้ดูมิติตัวรถตัวถังแบบเต็มๆกับสีขาว 4 ประตู Prerunner นะคะ มาพร้อมกับช่วงล่าง Superflex ซึ่งหายากมากเปิดดูเลยจ้ะนะกับทางด้านซ้ายกับทางด้านขวานะคะ ก็จะมีสติกเกอร์อยู่ครบๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูซุ้มซอกช่วงล่างค่ะ ดูแชสซีสวยๆเลยนะคะ แล้วก็เลขแชสซีค่ะ ลงท้ายด้วย 081 นะคะ สวยเดิมก้านแม็กหล่อๆ มาพร้อมกับยางใหม่ หมุดที่ยึดติดตรงนี้คืออยู่เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ แล้วก็รอยต่อของกระบะค่ะ ซีลเต็มๆตะเข็บสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดเมคอาร์ตเรียงสวย กระจกทางหน้านี้นะคะ ลายน้ำบานเดิมตั้งแต่โตโยต้าป้ายแดงเลยค่ะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยเคลมค่ะ ซอกประตูด้านในนะคะ หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นได้ประตูบานเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ เม็ดเมคอาร์ตเรียงสวยสีผิวบางเดิมไม่มีการทำสีนะคะ แล้วก็ตรงด้านนี้นะคะ นี่ในส่วนของขอบยางนะคะ ไม่มีการเสื่อมสภาพหรือฉีกขาดนะคะ ให้ดูความปีกเบาะก่อน ดูในส่วนของตะเข็บเบาะนะคะ การเดินด้ายหรือการเสียดสีไม่มีเลย ตรงนี้จะต้องเป็นจุดที่มีการเสียดสีมากที่สุด แต่ก็คือไม่มีเลยการเดินด้ายยังเป็นสีขาวอยู่เหมือนเดิม เบาะคือแข็งตัวดีมากเลยนะคะประหนึ่งว่าเหมือนไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวพลอยจะปรับเบาะนะคะ ให้ได้เห็นพื้นที่นะคะ นี่ผ้าสักหลาดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้ค่ะ เปิดมานะคะจะเห็นผิวพรรณแบบใสๆสะอาด ตรงด้านนี้จะเป็นอุปกรณ์เปลี่ยนยางล้ออะไหล่นะคะ และสังเกตที่สีผิวของตัวถังนะคะ ใสๆเลยตัวซับตรงนี้ก็คือใหม่มาก ตรงด้านนี้นะคะจะเป็นที่เก็บ แม่แรงนะคะ ซึ่งอยู่ครบๆแบบนี้และตัวถังสีผิวด้านในคือใสบางเดิมจ้ะ นี่คือกระบะนะคะ นี่ไม่ใช่รถเก๋งเพราะฉะนั้นจะหากระบะที่ถูกใช้มาดีแบบนี้พลอยเชื่อเลยว่ามันน้อยมากค่ะ แผงประตูค่ะ สะอาดสวยๆแบบนี้เลยจะเป็นสีเทานะคะ และตรงนี้เป็นบุผ้าซึ่งผ้าแบบไม่มีการเป็นขุยเป็นขนเลย เป็นสีดำ piano black ใส่ขวดน้ำได้นะคะ แล้วก็ตรงด้านนี้สามารถล็อกเด็กได้ด้วยนะคะตะเข็บประตูค่ะ ซีลเต็มๆเล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะคะ เม็ดเมคอาร์ตเรียงสวย เวลาเราขึ้นค่ะเวลาถ้าเกิดพ่อหรือคนมีอายุจะขึ้นก็จับบานใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะนี่ ก้าวขึ้นได้เลยนะคะ ดูผิวใหม่มากเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะพ่อใหญ่โตเอาไปลุยได้เลยจะไปเที่ยวหรือไปใช้ในกิจการนะคะคันนี้ก็คือเหมาะแน่นอนจ้ะ ไป ประมาณนี้นะคะ ตัวยกสูงบ๊ายบายมาดูรถด้วยนะคะ ปิดไปคือตึบเลยดูกันที่ก้านบันไดนะคะก้านบันไดเดิมไม่มีการขีดข่วนไม่มีการกระเทาะกระแทกช่วงล่างใต้ท้องคือสวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้กระจกค่ะลายน้ำบานเดิมตั้งแต่โตโยต้าป้ายแดงไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเคลมนะคะตัวกระจกนะคะครอบสวยๆโครเมียมแบบนี้ทำให้ดูรถดูโดดเด่นด้วยมาพร้อมกับตัวฟอนต์ไฮลักซ์แบบนี้ด้วยนะคะซุ้มซอกด้านหน้าค่ะ อยู่ใสๆสวยๆแบบเดิมๆเลยนะคะตะเข็บช่วงรอยต่ออะไรคือติดแนบชิดเลยสำหรับคันนี้สวยมากกับสีขาว ซอกประตูด้านในค่ะหัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะคะได้ประตูบานเดิมตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนและก็ไม่เคยเคลมจ้ะ เม็ดเมคอาร์ตขอบประตูค่ะเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะสีผิวไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นขอบยางไม่มีฉีกขาดสติกเกอร์มอก QR code แบบนี้ยึดติดอยู่ดีจากโตโยต้าเลยนะคะสติกเกอร์รมยางทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขสักตัวเลยนะคะเหลี่ยมคมๆสวยๆแบบนี้สีผิวเดิมไม่มีการไร้หรือเก็บสีนะคะ ในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับค่ะก็สวยๆเดิมๆเลยนะคะไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นตรงนี้จะเป็นผ้าค่ะ นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปรับกระจกนะคะตัวนี้จะเป็นล็อกกระจกแล้วก็เซ็นทรัลล็อกค่ะมีออโต้ฝั่งคนขับแค่ด้านเดียวเท่านั้นนะจ๊ะใส่ขวดน้ำได้ไฟตรงนี้จะติดนะคะแล้วก็มุมประตูค่ะตะเข็บไม่ปริไม่แตกซีลเต็มๆเล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะคะตะเข็บทุกอย่างเรียงสวยเม็ดเมคอาร์ตเรียงสวย แต่เดี๋ยวเราไปดูกันที่เบาะของคนขับก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ฝั่งเบาะของคนขับนะคะดูปีกเบาะทุกอย่างยังตั้งและแข็งตัวดีอยู่เลยนะคะแทบไม่มีการยุบตัวและไม่มีการฉีกขาดนะคะด้ายที่เป็นสีขาวก็ยังขาวโอโมอยู่แบบนี้เลยโอ้โหเบาะผ้าเนี่ยจะมองเห็นถึงการใช้งานที่ถูกใช้มาดีได้มากจริงๆนะคะโอ้โหสวยจริงๆตรงนี้ก็เป็นโตโยต้านะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันที่ภายในของคันนี้เลยนะคะหล่อแน่นอนจ้ะไป ค่ะตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ภายในรถกระบะแล้วนะคะก่อนอื่นพลอยขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน จึงเดียวติดเลยจ้ะ มาภายในของคันนี้ดูสปอร์ตมากดูเข้ากับยุคตอนนี้มากเลยนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรือนไมล์ค่ะเลขไมล์ของคันนี้แค่เพียง 101,454 กิโลเมตรนะคะอันนี้คือเลขไมล์แท้ๆหน้าปัดเรือนไมล์ของคันนี้บอกเลยว่าดูสวยมากเพราะว่าตัวครอบเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบเทาๆเมทัลลิกอมดำๆหน่อยนะคะดูดุดันมากมีแสงไฟด้วยมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่พวงมาลัยเลยนะคะสำหรับคันนี้ก่อนอื่นขอเปิดแอร์ก่อน พวงมาลัยสวยมากค่ะไม่มีการ fade ไม่มีการถลอกนะคะแล้วพวงมาลัยจับง่ายมากมาพร้อมกับ multifunction นะคะสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยหรือเอาไว้เล่นกับหน้าจอที่มีให้ตรงด้านนี้จะเป็นการปรับตั้งค่าหน้าจอ display ที่อยู่ตรงกลางตรงด้านนี้นะคะ ใช้สะดวกสบายมากๆค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะสำคัญมากแอร์แบ็กของคันนี้จะมีทั้งหมด3ใบนะคะที่พวงมาลัย1ที่ตรงเข่าพลอยอีก1นะคะแล้วก็ที่ทางด้านซ้ายอีก1เป็น3ใบทั้งหมดในคันนี้ถือว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลค่ะสะอาดสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีการ ติดกาวคราบกาวใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ตรงด้านบนของคอนโซลจะมีแอร์แยกอิสระให้ทั้งขวาทั้งซ้ายแบบนี้เลยนะคะ ไฟปะฉุกเฉินมาพร้อมกับเวลาตรงกลางให้แบบนี้ และตรงจอนะคะ ซึ่งโอ้โหดูดีมากเลยนะคะ จอติดกับคอนโซลซึ่งสวยจริงๆค่ะ นี่เป็นหน้าจอทัชสกรีนที่ติดรถออกมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอการใช้งานที่เขามีมาให้นะคะ มีวิทยุบลูทูธ USB แล้วก็ iPod นะคะ ได้หมดเลยสำหรับคันนี้นี่ตัวที่เสียบนะคะ อยู่ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงด้านกลางตรงนี้จะเป็น Air Auto แบบบิดนะคะ ซึ่งทนไม้ทนมือมากๆ แล้วก็มีตรงด้านนี้นะคะ เอาไว้เสียบตัวชาร์จแบตแต่ต้องมีตัวแปลงนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ให้เราวางของเก็บนู่นเก็บนี่ ตรงกลางจะเป็นสีดำหมดเลย ตัดกับสีเทานะคะ เงาเงาแบบนี้ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ซึ่งมี 7 สปีดด้วยกันรวมกับเกียร์ถอยนะคะ ก็หัวเกียร์สวยกริบเลยนะคะ ขับสนุกแน่นอน มี Eco Mode มี Power Mode นะคะ โหมดแบบทุกตัวยังอยู่ใหม่ๆเลย ใส่แก้วน้ำได้ มีที่ เบรกมือนะคะ อยู่ในระยะที่แบบดีด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เท้าแขน เปิดมาจะมี 1 ช่องใช้งานให้เราแบบนี้นะคะ สามารถเก็บของได้จุอยู่เหมือนกัน ดูปีกเบาะที่พลอยนั่งอยู่นะคะ คือสวยเลย เบาะของคันนี้จะแบบโอบรัดตัวเราดีมาก และเห็นไหมว่าพลอยเนี่ยลูกค้าท่านเก่านะคะ เขาเสียบตัวนี้หลอกไว้อยู่ ซึ่งรถใหม่ๆนะคะ เขาจะมีการแจ้งเตือนความปลอดภัยอยู่ตลอดเลย ต้องคาดเบลต์เดี๋ยวเราให้ดูกันที่คอนโซลตรงด้านนี้นะคะ จะมีการแจ้งเตือนตรงนี้เนาะ มีกล่องให้เราเก็บของนะคะ 1 step นะคะ ช่องนี้จะมีความเย็นหน่อย พลอยชอบเอาไว้เก็บแว่นตาตรงนี้ <laughs> แล้วก็ตรงด้านนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งช่องที่เอาไว้ใส่สมุดคู่มือ ทางด้านซ้ายนะคะ ช่องแอร์สวยๆ แล้วก็ลงมาจะใส่แก้วน้ำได้แบบนี้นะคะ ทั้งขวาทั้งซ้ายเลย มีมือจับให้ทั้งเสาหน้าเนี่ยทั้งขวาทั้งซ้าย แล้วก็มีที่ด้านบนฝั่ง คนนั่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้บังแดดค่ะ จะเป็นโล่งๆ ไม่มีการลงยันต์ลงอักขระ ผ้าหลังคาสวยๆ เดิมๆ ไม่มีการเจิมใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้สามารถใส่แว่นตาได้ 1 อันเท่านั้นนะจ๊ะ ไฟติด 2 ดวง สติกเกอร์ที่ออกมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะจ๊ะ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อยู่เดิมๆนะคะ ฝั่งนี้สามารถเปิดกระจกให้ส่องหล่อส่องสวยได้ และมุมเมิมไม่มีแตกนะคะ ทุกอย่างคือครบเลยนะจ๊ะ ให้ดูกันที่ด้านหลัง ด้านหลังคือจะโล่งมาก เป็น 4 ประตูที่แบบ คือสามารถใช้เป็นถ้าซื้อรถเก๋งแล้วมันจะไม่จบแต่ซื้อรถแบบนี้นะคะ4ประตูแล้วก็ได้ขนสมาชิกด้วยได้ขนของด้วยอันนี้ก็คุ้มในเรื่องของการใช้งานแน่นอนและราคาวันนี้คือดีมากเนาะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ผู้หญิงยุคใหม่ต้องเท่ค่ะ <laughs> ไปเลยค่ะก็จบการรีวิวไปแล้วนะคะสำหรับรถกระบะคันหล่อคันเท่พ่อกล้ามปูคันนี้หวังว่าทุกบ้านน่าจะชื่นชอบนะคะในความเป็นรถกระบะไม่มีตรงไหนไม่คุ้มเลยในเรื่องของการใช้งานทุกคนได้ใช้ทุกอย่างในคันนี้แบบคุ้มค่าแน่นอนนะคะแล้วก็โตโยต้าค่ะฝันใจคนไทยอยู่แล้วนะคะก็ฝากคันนี้เอาไว้ด้วยนะคะกับ Toyota Hilux Revo ค่ะ 2.4 Entry Superflex 4 ประตู Prerunner นะคะเป็นรถปี 2021 ค่ะแน่นอนค่ะเป็นรถบ้านแท้ๆนะคะมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลขไมล์ของคันนี้เพียงแค่ 101,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะและราคาที่พลอยจะเปิดขายเพียงแค่ 499,000 บาทนะคะอย่าลืมว่าคันนี้พลอยทำราคาให้ดีที่สุดในตลาดเลยนะคะและตัวนี้คือหายากแน่นอนนะคะสภาพสวยน็อตไม่ขยับโทรมานะคะกับคันนี้รีบเลยจะได้มีรถทันใช้ปีใหม่นะคะสำหรับ EP นี้ถ้ามีตรงไหนที่ขาดตกไปอยากจะคอมเมนต์ตรงไหนติชมนะคะก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะพลอยจะได้นำมาปรับเปลี่ยนและก็แก้ไขนะคะและ EP หน้าพลอยจะมีรถสวยอะไรมาให้เราได้ติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม EP นี้จนจบนะคะบ๊ายบายค่ะ